มากินข้าวจี่บาดนี้ ข้าวจี่ ข้าวจี่ เครื่องหอมหิน โอ้ย มาถี่แท้ ถี่ปานมันสิออก <laughs> เครื่องอีหยังสิถี่แฮงแท้ กินข้าวจี่ แล้วก็ปลายก็บ่ออก มันถี่หลาย ก็ปลายคาแจ่วใจอยู่ ข้าวจี่ เครื่องอีหยังจะมาถี่แท้ถี่แท้ ก็ปลายก็บ่หลม กินข้าวจี่กะติดอ่อนตอน เฮ็ดขายแน่แม่ สิขับรถไปซื้อจัก 10 โล เฮ็ดหยังล่ะขาย เฮ็ดหยังขายจัก 10 โล เฮ็ดข้าวจี่นี่บ่ กินข้าวจี่นี่ล่ะ มันจั่งค่อยบ่เป็นโรคเป็นภัย กินลงไปแล้วก็บ่ว่าเจ็บท้องเจ็บไส้ กินแล้วก็นอนหลับคือเก่า <laughs> บ่แม่นคนขี้ถี่ดอก แต่ว่าแม่อยากจั่งซี้ เขาย่างหมูย่างไก่แซวอยู่ แม่ก็บ่กิน แม่บ่อยาก แม่อยากข้าวจี่ สวัสดีจ้าคุณแม่ สวัสดีลูกหล่า สวัสดียามหนาว กินข้าว
มาเครื่องหนึง เลยกินบ่เบิดก็คือ
ย่านบ่ซอยย่านบ่ไม่ผู้ซอยนะ กินลงไปสองสามคำก็อิ่ม
เปิดพัดลม
เปิดที่เราอยากหนาวตาย
เว้ย
ลูกชายแม่ เออ โอ้ยสุขภาพดีๆเด้อจ้าแม่เออ ดูแลสุขภาพเลยจะมากินข้าวจี เอาลาบงัวลาบสางมาแม่ก็บ่กิน แม่บ่อยากอยากกินคือเก่าเนาะ เอาน้ำไม่ได้หำ เด็กมาแล้วบักสองเศร้าพาเซิน หวัดดีครับแม่หวัดดีค่ะ โอ้ยกินก็บ่เบิด มีอดสากินมันเบิดก็บ่เบิด บ่เคยกินข้าวจี่ทาแจ่วก็แซ่บตัวละ จ้า แซ่บบ่คะแม่ ก็ไคอยู่ลูกหล่ะไคกว่า ของแซ่บก็อยู่กับผู้มักเนาะ คิดฮอดอยู่เด้อครับแม่ พอใจครับจ้า เป็นหยังคือเซาเต้นลูกหล่ะ มีหลานบ่เลี้ยงหลานบ่ หนาวบ่ อยู่บ้านลูกหนาวบ่ น้ำก็เย็นๆ บาดน่ะ แล้วที่หนาวๆ บาด เข้ากันปานหยังบาด หนาว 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 ใจล่ะ หนาว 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 แม่ได้หยังกินแลงครับ หลายอยู่ลูกหล่า แม่บ่กินนำเขา เขาฆ่าหมูจีด ย่างสนั่นอยู่กองไฟพุ้น แม่ก็เลยบ่กิน หนาว เย็นแฮงครับ หนาวคักอีหลีน่ะ อยู่บ้านนี่ก็หนาว ไคแน่แม่อาบน้ำร้อน อาบน้ำร้อน แต่บ่หนาวก็อาบน้ำร้อน แม่น่ะมันถืกน้ำเย็นบ่ได้ หนาวมาแฮงเปิดแฮง ว่ามันอาบน้ำตอนอยู่ไฟ คร้านไปหาแก้ว เก็บเมี้ยนแล้วก็คร้านหา เดิกมาแล้วบักสองสาวพาเซิน พาเซินผัวมานำกุกอื่น เมือบ้านก่อนนาเศร้า ก่อนแม่เด้อนะแม่นบักหลา บักหลาลูกเอวกินนม มันสิเป็นลมตายบ่หัวตาจ่อย เจ้าอย่ามากวนข่อยบอกสองสาวได้ที คันผัวอยู่บ้านกินขี้กะต่างบ้าน สุราละเป็นยาวิเศษ มีฤทธิ์เด็กเรือคันลันนา คิดฮอดแม่อยู่เด้อครับ จ้า คือฮอดก็มาที่ละลูกหลาวันที่14 15แม่สิพา ม่วน 14 15 16 16ตักบาตรยามมื้อเช้ายาม15ยามมื้อแลง เล่น ให้หมอลำเล่นไหว้ครูไหว้คันไหว้ กินแล้วก็เคี้ยวหมากคือเก่า นี่ กินน้ำแล้วก็เอี่ยมออก เอี่ยมออกเอี่ยมออกสดไปดังไปพุ่นฮอดอันนั้นสหรัฐพุ่น ฮอดสวีเดนฮอด เมืองจีนเมืองฮอดเบิดพุ่นแหล้ว เขาเบิ่งหลายแต่ได้เมืองจีนเขาก็เบิ่ง เมืองฝรั่งเขาก็เบิ่ง เมืองสวีเดนสวีดอนอีหยังเขาก็เบิ่ง เบิ่งแม่ใหญ่ แม่ปิดปั๊บเขาก็โทรมาปั๊บเลยนะ มือแม่รำก็เล่าเศร้าไว้เดี๋ยวเบิ่งนอนเบิ่ง เบิ่งแล้วก็ขึ้นฮอดเมืองไทยเหรอ ปิดแล้วได้บ่จ้างว่าซั่นเนาะลองจ้างมันรำแม่นดนๆว่าซั่นเนาะ มื้อนี้ก็พาลูกศิษย์ผู้หนึ่งไปซื้อชุด เมืองอุบล ชุดงาม แล้วก็พาไปซื้อ 2,000 กว่า ที่แรกเขาอยากได้ชุดแม่นะมันใส่บ่ได้ดอกเจ้าอ้วนเนาะ บ่ได้ซื้อดอกชุดแม่นะมันใส่ได้ใส่ ใส่บ่ได้เหรอ เก็บกากข้าวแล้วก็ท่องกลอนลำ กันใจมาบ่เลิศเปิดมันจะกลอนลำ ยายกันอยู่ ท่องกลอนนี้แล้วก็ท่องกลอนนี้ กลอนใดอยู่หัวใดก็เอามาแหวเฮียงกันไว้ กลอนนี้ลำอีหยัง ลำยาว การทำสร้างเฮือนซาน สมสู่คู่สมรสแต่งแต่เข้าจนรวยร่ำมั่งมี ทุกมื้อนี้จัดแต่งแปลงบทจดทะเบียนสมรสถูกต้องตาแท้ เป็นผัวแก้วเมียแพงทั้งคู่ มีความสุขราบรื่น บ่ขัดข้องเรื่องเงิน มีความสุขราบรื่นบ่ขัดข้องเรื่องเงิน ตื่นฮุ่งเช้าเงินกะแล่นเข้ามาหา ผัวนางเป็นโฟร์แมนรับเหมาหลายเรื่อง ไผมาจ้างงานหยัง บ่มีเลือก งานเล็กๆ น้อยๆ ผัวข้อยก็แม่นทำ มีรถลำทั้งรถจกดิน มีแมคโครหลายคัน ครอบครัวของข้อยจั่งว่าหาเงินได้วันละหลายหลายหมื่น มีความสุขราบรื่น เงินใช้บ่จน เริ่มแรกต้นสร้างก่อแปลงเฮือน ผัวนั้นเป็นคนหา ผัวนั้นเป็นคนหา นางเป็นคนเมี้ยน อีนางเป็นคนเมี้ยน หลายปีพร้อมหลายเดือนแปลกต่าง ผัวบ่เข้าสู่บ้านหลายมื้อต่างใจ เงินกะบ่ได้ เงินกะหาบ่ได้ คือเก่าคือหลัง ครอบครัวนางเลยพัง ครอบครัวนางเลยพัง มุ่นทะเลเพม้าง หัวใจโกนปานสร้าง ปานสร้าง พอสาวนางได้ยินข่าว เจ็บหัวใจเจ้าเจ้า ปวดหัวใจเจ้าเจ้า เดือนห้าได้บ่ม เดือนห้าได้ห่มแพร พอนางได้ยินข่าวเจ็บหัวใจเจ้าเจ้า ปวดหัวใจจอยจอย เดือนห้าได้ห่มแพร แม่นแท้ๆ หรือว่าคนลวงเกิดอาการหึงหวง ห่วงผัวหลายล้น คนเขาเว้า ว่าพี่ไปมีใหม่ สำพอนางแปลกใจผัวบ่เข้าสู่บ้าน หลายมื้อหลายมื้อบ่มา บัดนี้นาสิตั้งทัพจับศึก ให้เห็นดำเห็นแดง ให้เห็นดำเห็นแดง สิแย่งชิงกันแท้ กันแท้ พันไปเอา ผัวไปเอาอีหูแหล่ ทางใดบ่ฮู้ซื่อ บ่ฮู้ซื่อ สูนขึ้นมาวือวือ อยู่ทางใดแท้แท้ อีหูแหล่ซื่อหยัง สูนปังปังสิเห็น ลำกะยากแต่น้ำหมาก <laughs> ก้มลงน้ำหมากกะย้อยใส่หนังสือ แดงเบิดพุ้น <laughs> ปลูกอยู่ลูกหลา บ่แม่นแม่ปลูก ลูกปลูก ใหม่ๆ แก้มอ้ายใหม่ๆ สาวท้องแปน สาวท้องแปนเมียใหญ่ ตำแหน่งในเฮือน จังอยากมาขอเตือน จำพวกนางเมียน้อย ฟังเบิ่งแน่ ในสังคมเพิ่นปล่อย พวกลอยอยู่ลอยกิน หูมึงบ่ได้ยิน ตันบ่นออีห่าตำมึงเอ้ย โอ้ย โอ้ย แม่นว่าคนฟังจังว่าการทำสร้างเฮือนซานสมสู่คู่สมรสแต่เขาจนรวยร่ำมั่งมี ทุกมื้อนี้จัดแต่งแปลงบทจดทะเบียนสมรส ถืกของตาแท้ เป็นผัวแก้วเมียแพงทั้งคู่ มีความสุขราบรื่น บ่ขัดข้องเรื่องเงิน ตื่นรุ่งเช้าเงินกะแล่นเข้ามาหา ผัวนางเป็นโฟร์แมน ผัวนางเป็นโฟร์แมน รับเหมาหลายเรื่อง ไผมาจ้างงานหยังบ่มีเรื่อง บ่มีเลือก งานเล็กๆ น้อยๆ ผัวข้อยกะแม่นทำ มีรถลำทั้งรถจกดิน มีแมคโครหลายคัน ครอบครัวของข้อย จั่งว่าหาเงินได้วันละหลายหลายหมื่น มีความสุขราบรื่น เงินใช้บ่จน เริ่มแรกต้นสร้างก่อแปลงเฮือน ผัวนั้นเป็นคนหา นางนั้นเป็นคนเมี้ยน ผัวนางเป็นคนหา อีนางเป็นคนเมี้ยน หลายปีพร้อมหลายเดือนแปลกต่าง ผัวบ่เข้าสู่บ้าน หลายมื้อต่างกะใจ เงินกะหาบ่ได้คือเก่าคือหลัง ครอบครัวนางเลยพัง ครอบครัวนางเลยพัง มุ่นทะเลเพมาง หัวใจโกนปานสาง ปานสาง พอสาวนางได้ยินข่าว เจ็บหัวใจเจ้าเจ้า ปวดหัวใจจ้อยจ้อย จ้อยจ้อย เดือนห้าได้ห่มแพร แม่นแท้แท้อือ แม่นแท้แท้ หรือว่าคนลวงเกิดอาการหึงหวงผัว เกิดอาการหึงหวงห่วงนำหลายล้น ห่วงผัวคันหลายล้น คนเขาเว้าว่าผัวไปมีใหม่ ซ้ำพอนางแปลกใจ ผัวบ่เข้าสู่บ้านหลายมื้อบ่มา บัดนี้นาสิตั้งทัพจับศึก ให้เห็นดำเห็นแดง สิแย่งชิงกันแท้ พัน สิแย่งชิงกันแท้ พันไปเอาอีหูแหล่ หูแหล่ทางใดบ่ฮู้ซื่อ สูนขึ้นวือ สูนขึ้นมาวือวือ อยู่ทางใดแท้ๆ อีหูแหล่ซื่อหยัง สูนปังปังสิเห็นบ่อน สูนปังปังสิเห็นคัก สิเห็นคักบทแสดง ผัวไผไผกะแพง ฮักกันมา ฮักกันมาดนแล้ว เว้าขึ้นมาคันแข้วอยาก เว้าขึ้นมาคันแข้วอยากเห็นโตมันเด แม่นอีหลีบ่เด หรือคนเว้าสากัน โบราณว่าไว้นั้น ควรบ่เกิด ควรบ่เกิดบ่มีไฟ ไปเจอหญิงจังไรสิ ไปเจอหญิงจังไรสิหลอกลวงหรือต้ม ย้านผัวหลุบผัวล้มนำเขานั้น ดอกหญ้าคนเขาซาจนจนสิทนได้อยู่บ่น้อ เป็นจั่งใดกะซ่างเถาะ ซ่างเถาะ เป็นจั่งใดกะซ่างเถาะ สิขอพบขอเจอ บ่แม่นสันละกะเทอให้แตกหักวันนี้ ผัวสันนอคนนี้สันแพงสุดขนาด คือบังอาจแท้ละลา ละลาโตเจ้าแม่นผู้ใด ว่าแล้วได้ไปสืบเบิ่งให้มันคัก ให้ประจักษ์ในตา เหล่าพง เหล่าพงวงเสือ มาเจอเสือมวยเฒ่า ผู้เขาครองมาก่อน สิถอนแข้วอีแม่น้อย สิถอนแข้วอีแม่น้อย มาลองแม่บ่เชื่อสัน เว้าปะโท ลำสีพันดอน เว้าขึ้นมามันคันแข้ว บ่แม่นสันกะเทอให้แตกพังกันวันนี้ ผัวสันนอคนนี้สันแพงสุดขนาด คือบังอาจแท้ละลา โตเจ้านั้นแม่นไผ